แต่เกิดว่าเรากินไม่ไหวเคี้ยวผักสีเขียวไม่ไหวอาจเป็นพอช่วยได้เขาคือกรีนนั่นเองมันดูส่วนประกอบครับและความสําคัญทางการวิจัยว่าให้กรีนเนี่ยมันเป็นราชาแห่งด่างแล้วมันเป็นพันธ์ที่น่าสนใจยังไงเพราะมันเป็นผิดพันธุ์ที่บางทีเรากินรสชาติอาจจะไม่อร่อยนะครับกรีนบางคนบอกว่าคุณโจไม่อยากกินเลยในะผิดพันธุ์เจลของเราทุกตัวกนระีนขอยกเว้นตัวหนึ่งได้ไหมมันเหม็นเขียวอ่ะมันแบบเขียวทั้งเขียวทั้งรสชาติเขียวทั้งสีเขียวทั้งซองเลยพอก,กินไปโอ้โหผักเต็มปากเลย แต่ว่ามาดูคุณสมบัติของมันแล้วกันนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเอาความสีเขียวคนออกไปได้เพราะว่ามันคือด่างนั่นเองสาหร่ายสาปาูรีน่าครับรวมด้วยเบต้าแคโรทีนบำรุงสายตามีวิตามินบีสิบสองนะครับที่ปกติต้องกินจากเนื้อสัตว์นะแต่เป็นเป็นเป็นสาหร่ายมันเป็นเอ่อขึ้เป็นพืชเนาะไม่ไม่ไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์ก็มีนะครับแล้วมีธาตุเหล็กสูงด้วยเื่อบำรุงบำรุงประสาเป็นอาหารสมองลดความเครียดได้สำหรับคนที่เป็นโรคแพนิคอ่ะภาพสิ ็นกดไะยอนแล้วคุณก็เป็นแพนิกคุณแล้วก็แสบแล้วก็คุณก็เครียดแล้วคุณก็หลังกดอีกสไปรูลิน่าช่วยลดความเครียดได้ด้วยนะครับ,บรุงประาทสร้างเลือดล่างสารพิษนะครับต้านการเป็นภูมิแพ้ได้ดังนั้นตัวของสไปรูลิน่าเนี่ยอยู่ในกลีนก็เป็นสุดยอดด่างที่ช่วยลดความเป็นกดรดไหลย้อนของคุณนะครับที่2ครับสาหร่ายคอเรล่าคอเรล่าเป็นสารหร่ายที่เรียกว่าเป็นอาหารเสริมอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับญี่ปุ่นกินคอเรล่ากันแบบ เยอะมากเลยนะครับแต่ก็เคยเป็นแบบเม็ดๆนะครับแต่ของเราอยู่ในกรีนของเราแล้วก็คอเล่านะครับให้กรดอะมิโน,โนจำเป็นมากกว่าเนื้อสัตว์ถึงสามเท่าตัวบางคนบอกว่าคุณโจเนี่ยผิดพันธุ์ของเจอลเรายังไม่มีตัวไหนให้อโปรตีนเลยจริงมีนะครับในกรีนเนี่ยก็มีกรดอะมิโนจากตัวของคอเล่านั่นเองนะครับก็ให้โปรตีนสูงถึงสามเท่านะครับจากเนื้อสัตว์อุดมด้วยเบตา้าแคโรทีนิกแล้วคือ วิตามิน A วิตามิน B 1หนึ่ง1ีสอง K หกีสองซเคและคืออหลายชนิดมันรวบรวมว,วิตามินเยอะทีเดียวนะครับและช่วยบำรุงระบบประสาทและระบบสมองได้ดีมากๆแล้วก็มีเอนไซม์ในการย่อยและการดูดซึมอาหารที่สอคว่าเมื่อมันช่วยในเรื่องของระบบย่อยก็ช่วยโปรเทคเรื่องของกดรดไหย้อนได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยไม่ให้ให้ระบบย่อยมันสมดุลมากขึ้นนะครับไม่เกิดเพราะว่ามันเพิ่มเพิ่มมากเกินไปแต่สารพิษด้วยเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วย มานี่เขาเรียกว่าเป็นซ u เปอร์ฟู้ดหรือเรียกว่าอัลฟาฟานะครับเป็นราชาแห่งอาหารทั้งมวลน,นะครับทุกอาหารราชาแห่งอาหารเพราะว่าเป็นเป็นเนอ่อเป็นพืชที่เมื่อขึ้นแล้วนะครับจะเจาะลากลึกลงไปถึงร้อยสาสิบฟุตนะครับและดูดสารอาหารจากพื้นขึ้นมามาอยู่ในตัวมันแล้วก็มีวิมินโอจำเป็นนะครับคือเป็นแค่พืชเนาะแต่มีกรดวิมิโนนะครับครบถึงแปดชนิดเกือบครบทุกชนิดเลยนะครับ ปกติเราต้องกินเนื้อสัตว์เนาะแต่กรดมีโนจําเป็นก็มีอยู่ในกรีนแล้วอยู่ในตัวอวลฟ้านี้นะครับมีวิบิน ADKB แล้วก็ธาตุเหล็กป้องการโลหิตจางนะครับมีเฟโตโซเจนด้วยนะครับช่วยในเรื่องของอต้านอรุมุสระและต้านอักเซบด้วยมีสาปนินช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างโด่งดังทีเดียวนะครับบางทีอาจต้องหากิน เป็นแบบเม็ดเม็ดอะไรแบบนี้แต่เรามาอยู่ในกรีนเป็นเจลนะครับก็ง่ายกว่าปวยเล็กหรือสปินเนะครับหรืออาจจะเรียกผักโขมก็ได้นะครับมันเป็นอันเดียวกันเนาะนะครับถ้าทหารนะครับหลายชนิดทีเดียวนะครับแล้วก็มีโปรเดนแคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กและเบต้าครทีวิตามินซีก็มีมีลูทีนคอเลสเตอรอลช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยบำรุงสายตารวมทั้งป้องกันมะเร็งแล้วก็มีไฟเบอร์สูงช่ว่การขับถ่ายด้วยนะครับด้วยช่วยปกป้องใอ เพาะอาหารเราดีขึ้นนะครับช่วย่องโล่ง,ลงกะเพาะอาหารแลว้วก็เรื่องกดไอยอนบล็อกครีนะครับที่เราได้เห็นว่าเป็นสุดยอดด่างอีกตัวหนึ่งนะครับแต่บล็อกครีเนี่ยข้อเสียของเขาเวลาเราไปซื้อซื้อเนี่ยแล้วเขาฉีดยาฆ่ามแมลงนะครับอันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับแต่ในกรีนของเราเนี่ยเป็นออแกนิกนะครับดังนั้นเนี่ยไร้สารยาฆ่ามแมลงนะครับเพราะเรามีการตรวจสอบนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะช่างน้าหนักเอ้บอ็อกครีดีนะ แต่เอ๊มันก็มีสารพิษนะเพราะว่าเราไม่รู้สิเกษตรกร,กรในเมืองไทยที่ไหนเจ้าไหนเขาใช้ยาไม่ใช้ยาเนาะเราก็จะไปนั่งล้างบล็อกลี่ล้างเป็นไงล้างยากนะครับมันมีช่อง,ม,องมีช่องว่างเต็มไปหมดเลยบางทีคนที่กินพวกมังสวิรัตนะครับก็อาจจะเกิดภาะวะเรื่องของเนี่ยเคสที่เป็นแบบมเะมเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งมะเร็งกระเพาะอาหารเรียกลำไส้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากสารพิษก็ได้ด้วยนะครับบางทีเรากิน พวกผักผลไม้เยอะๆอ้าวกลายเป็นว่าได้สารพิษแต่ถ้าเรากินกรีนเราก็จะเลี่ยงตรงนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องสารเคมีนะครับและบอรอกโคลีมีข้อดีมากๆเลยคือตัวนี้เขาใช้ในการต้านมะเร็งด้วยคือซัลโฟราเฟนนะครับมีการวิจัยมากมายนะครับว่าซัลโฟราเฟนที่อยู่ในบอรอกโคลีนะครมีช่วยกระตุ้นและย่อยยังสารมะเร็งได้แต่อย่าลืมว่าบอรอกโคลีนั้นต้องไร้สารพิษนะครับไม่ไร้สารเคมีจากการปลูกด้วยนะครับ มีโฟเรตวิตามินซีและวิตามินบีสูงนะครับรวมทั้งระรบประสาทแล้วก็ระบบการย่อยด้วยนั่นเองครับเป็นด่างนะอีกตัวหนึ่งนะครับมาผลแพ็คคู่เลยอ่อเข้าวสาลีแล้วก็ข้าวบารเล่อออนนะครับสองตัวนี้นี่ครับจริงๆเราอาจจะเคยเจอแบบเวลาเราไปบางช็อปแล้วเขาจะมีทำาุ้งบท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 นะครับแล้วก็มีเป็นน้ํามานะครับแล้วต้นนี่บางทีก็เราให้แมวกินด้วยนะครับบางทีก็เรียกว่ายาแมวคือตัวของอ่า ของญ้าเนี่ยมันเป็นญ้าที่มีสารคอโรฟิลสูงสามารถช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายเห็นไหมครับว่าเป็นสุดยอดด่างอีกตัวหนึ่งปรุงเลือดล้างสารพิษในเลือดแล้วลดเศษตกค้างในลําไส้ช่วยการขับถ่ายนะครับรรับการเติบโตของมะเร็งรักษาแผลในลําไส้กระเพาะใดด้วยลดกลิ่นตัวกลิ่นเท้านะครับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลคอเลสเตอรอลอาะอะไรครับในสารที่นมีสารสีเขียวที่เป็นพืชนะครับจะมีสารสําคัญที่ชื่อว่าคอโรฟิลปกติอาจจะเคยได้ยิน ดื่มคอ r โรฟิลกินผิดพัณ c ์คอโรฟิลอะไรแบบเนี้ที่เป็นแบบน้ำเขียวนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคอโรฟิลเป็นสารประกอบที่พบมากในพืชสีเขียวนะและสารหลายและร่างกายโครงสร้างของมันเนี่ยจะมีโครงสร้างใกล้เคียงกับฮีโมโกลบินที่เป็นตัวนำพาออกซิเจนในในมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นเลือดสีแดงฮีโมโกลบินคือตัวที่ทําให้เลือดเราสีแดงแต่คอโรฟิลคือเป็นตัวที่ ทำหน้าที่คล้ายกันแต่เป็นสีเขียวก็มีแมกนีเซียมเป็นตัวกลางนะครับเป็นเป็นธาตุอยู่ตรงกลางของโมเลกุลน,นะครับแต่ตัวของอฮีโมโกลบินเนี่ยมันเป็นธาตุเหล็กนั่นเองนะมันก็คือเหมือนเลือดของของพืชนั่นเองนะครับแต่พี่พูดอย่างนั้นก็ได้มีความสามารถในการจับโลหะหนักและล้างสารพิษและช่วยในเรื่องของอสมดุลความเป็นกรดเบสได้นะครับมีการวิจัยมากมายเรื่องคอลฟิลว่า ปกป้องมะเร็งช่วยในการต้านอนุสละต่อต้านการกลายพันธุ์นะครับการต้านการขยายตัวของเซลล์มะเร็งด้วยแล้วคนที่เป็นมะเร็งแน่นอนว่าก็อาจจะกินไม่ได้เฉพาะของอูม,มิเอ็กโซนันการกินกรีนก็จะช่วยอย่างที่เราได้ฟังเคสของพี่ออของพี่พี่วิไลที่เคสเรื่องของรัาสารพิษติดยาครับกินยาติดยาแล้วก็กินกรีนนี่ก็คือการล้างพิษหรือกต้านสารพิษนั่นเองนะครับก็ถือว่า ตัวของคอโรฟิลนั่นเองเป็นตัวที่ทํางานนั่นเองนะครับเนี่ยสามารถต้านความเป็นพิษจากสารเคมีอะโรมาติกคอมเพลตได้นะครับแล้วก็ช่วยลดกินตัวกินป่ากนะครับสวันแผนพวกอัเซบและการแบ่งตัวของแบตเตอรี่ประเภทนะครับและคนที่เป็นเคนที่ติดยาว่าหรือติดบุหรี่ติดแลอลกอฮอล์นะครับใช้กรินตัวช่วยนะครับจะช่วยลดอาการลงแดงได้ด้วยนะครับอ่าดังนั้นสรุป สุดยอดราชาแห่งด่างกรีนล้างสารพิษกาจัดโลหะหนักช่วยในเรื่องของการกาจัดสารพิษในตับรวมทั้งระบบย่อยและกดไตรย้อนนะครับข้ออะไรเจลดีกว่าเม็ดห้าเท่านะครับดูดซึมได้ดีกว่านะครับมันก็ดีกว่าไปกินแบบเป็นเม็ดแล้วก็หนึ่งซองมีรวมราชาแห่งด่างถึงเก้าตัวด้วยกันนะครับดังนั้นเรียกว่าสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีการวิจัยจากมอแม่ฟ้าหลวงนะครับรวมทั้งในยคลินิกว่าเจลดีกว่าเม็ดห้าเท่าแล้วก็เป็นการพิสูจน์ได้นะครับและนี่ก็พิสูจน์ว่า ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารที่เป็นสารพิษตกค้างนะครับเราเป็นอาหารออแกนิกเนาะเลยไม่ต้องกังวลเรื่องเฮ้ยเราจะกินผักสีเขียวนะแต่มียาฆ่าแมาลงหรือเปล่าเพราะเวลาเราปิดพันุ์ที่จบอ,อยอห้ามมีสารพิษนะครับมีสารพิษก็ไม่ได้ผ่านแน่นอนอาหารนะแต่เวลาเราซื้อผักผลไม้ไม่ได้มีอ,อยอทุกไปบอกเฮ้ยต้นบอกครี่นี้ต้นคริฟาเวอร์นี้มีออยอเปล่าไม่มีนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.